พี่น้องป้องปายไม่ได้มาสองวัน ไม่ได้มาสองวันสถานีตรงนี้ สถานที่ตรงนี้คือวันใด วันที่ ทำลายขยะไงคะ จำได้บ่พี่น้อง หลังจากที่เราออกไปตะเวนเก็บ ขยะเรียบร้อยแล้วเฮาก็สิมาจุดจุดนี้บนสิ้นสุดงานพี่น้อง ก็คือเอาขยะมาลงและให้เขาทำลาย ก่อนจะเข้าประตูเราก็ต้องมีคีย์การ์ดยิงประตูให้มันเปิดอ่า ไป ขึ้นไปพูน เป็นโรงงานที่ใหญ่สถานที่กว้างขวางเป็นพันๆไร่พุ่นละพี่น้อง พุ่นระบบการทำงานของเขา พุ่นจะว่าไอ้หยังต่ออีหยังแล้วพุ่น ระบบการทำงาน อ่าก็จะเลี้ยวเข้ามาตรงนี้ เข้ามาตรงนี้ก็จะชั่งน้ำหนัก อ่าคันนั้นสั่งแล้วขึ้นไปก่อนแล้ว คันของพ่อใหญ่เบิ่งปองแล้วเบิ่งปองตาสั่งเขาเจ้า น้อยๆรถกับคันใหญ่ๆขับบ่เซียนอีหลีก็ตกล่ะพี่น้อง ตกตาสั่งนั่นแหละ อ่า จะชั่ง อ่าวัด สอด ยิงบัตรเข้าไป อืม ไออันนี้ก็จังสิดีดเด้บัดนี้พี่น้องนี่ อืม ถ้าบ่ถูก ถ้ากดรหัสบ่ถูก ไม้กั้นด่านก็สิบ่ดีดเด้บัดนี้ คุณกล้องวงจรน่ะจักว่าจักโตพี่น้องมีแต่กล้องวงจรทั้งนั้นน่ะ นั่น ถ้ามันถูกมันก็ดีดในไม้กั้นด่านน่ะเหล็กกั้นด่านน่ะพี่น้อง ถ้าเฮ็ดบ่ถูกมันก็บ่ดีดหน่อย คุณน่ะใหญ่ลงโรงงานบ่นี่ใหญ่อีหลีพี่น้องจักอีหยังเป็นอีหยัง เป็นพันๆไร่อ่ะเนื้อที่เขาเจ้า ถัง ถังขยะเด่นเขียวๆอยู่ทางนั้น ถังขยะ บ่อนใดเสียจุดใดห้างก็เอาไปเปลี่ยนให้เขา อันนี้จุดเทขยะเปียกพี่น้อง จุดเทขยะเปียก สามประตูนี่ สามประตูนี่ บัดนี้ รถมา อ่าเขาก็จังสิสิมีอ่าอีหยังก็เครื่องคอมจอคอมเห็นเขาก็ อาจจะกด จะกดขึ้น ประตูก็จะเปิดแบบอัตโนมัติ บ้านพี่น้อง ประตูด้านหลัง โอ้ย เป็นไงก็ได้ นั่นเห็นบ่ มันก็จะเปิดย่วยย่วยย่วยขึ้น เก็บเบิ่งเด้อ เปิดย่วยย่วยย่วยขึ้นไป อยู่ด้านหลัง อ่าปอง ไปถอยเข้าไปบาดนี้ มื้อนี้ท้องฟ้าแจ่มใสคักพี่น้องเอ้ยบ่มีขี้ฟ้าพอหน่อยเลย โชเฟอร์หน้าเข้มแต่โชเฟอร์ <laughs> เสื้อแขนยาวบ่ใส่จักเที่ยออกมา ดำเบิด นี่บ่สิถ่ายให้เบิ่ง บ่มันเป็นหลุมอยู่พี่น้อง อ่ะมันเป็นหลุมเขาก็จะเทลง เป็นบ่อเลยเด้ มันจะเป็นบ่อ ก็จะเทลงหั่นบัดนี้ก็ อ่ามันก็จะมีระบบปั่นอยู่ข้างใต้บดอยู่ข้างใต้แล้วก็ปั่นขึ้นไปตามเครื่อง ฆ่าเชื้อ บดออกไปเป็นเป็นถุงเป็น ส่วนที่เป็นน้ำก็เป็นน้ำ กั้นน้ำออกส่วนที่กั้นออกแล้วก็เป็นผงไปตามเครื่อง ไปตามหม้อแปลงมันน่ะ อย่าบ่นพ่อใหญ่ก็ยังบ่กล้าไปใกล้เลยน่ะเห็นบ่ เลิกเลิก เห็นบ่พี่น้อง เวลาเขาเก็บเขาก็จะเก็บแยกไงก็จะมีสองช่องช่องเปียกช่องแห้ง เทเบิดแล้วก็ เทเบิดแล้วก็ อันเปียกนี่เบิดแล้วก็สิ สิมีบ่อนไปเทบ่อนแห้งอีกเด้บัดนี้พี่น้อง สิมีบ่อนไปเทบ่อนอีกบ่อนหนึ่งอีกเป็นแบบพวก อ่า ขยะผสมขยะแบบใดดอกเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งฟังนั่น ว่าน่ะ ไปเสร็จจากตรงนี้แล้วไปต่ออีกพี่น้อง อ่า ไปต่ออีกบนหนึ่ง บนทิ้งขยะ บนทิ้งขยะแห้ง เดี๋ยวมึงพี่น้องมึงดอกอันนั้นดูขาวอากลากดู เขาไม่ได้ปลูกเลยมันเกิดเอง ดอก ดอกอีหยังดอกคือดอกเดซี่ เป็นดอกไม้ป่า อันนี้เป็นน้ำหนักอยู่เด้นี่พี่น้อง เทจากตรงนั้นแล้วน้ำน้ำหนักเหลือเท่าใด ก็สิออกน้ำหนักก็สิออกมา น้ำหนักแห้งเท่าใดน้ำหนัก น้ำหนักขยะเปียกเท่าใดน้ำหนักขยะแห้งเท่าใด ก็สิแยกกันเด้ พุ่นน่ะเบิ่งรถบริษัทอื่นแห่งพุ่น เอ้ยเจ้าเขาขนนี่หยังบูมู่นี่ คันใหญ่ๆนี่ขนขยะเปียกขยะแห้งคือกันล่ะเทวังหั่น เบิ่งเบิ่งพี่น้องมีบนสิท้ายดอกไม้เบิ่งปื๊ดเด้อเบิ่งดู ขาวอากลากตัว รถก็จะเป็นโชคนิ่มโชคอ้วนดีสนยวบยวบอยู่ เอาเบิ่งอัน ปาน ตำแยฝรั่งในล่ะพี่น้องแม่นเบิดเด้นั่น กับอีหยังก่อกับอ่า ผักกาด อีหยังที่มันเป็นน้ำหนามน่ะเนี่ย ที่มันเป็นน้ำหนามเนี่ยจักหน่อยก็ออกดอกม่วงอากลากตัวนั้น พุ่นผักกาดอัน สนิมหมู่หนึ่งกำลังออกดอกอยู่ทางพุ่นเลี้ยงเออเฮ้ย เนี่ยเห็นบ่ ทางลงนี่เห็นพี่น้อง อืม อืมแม่นเบิดเด้ ผักกาดสนิม อันนี้มาจุดนี้ จุดนี้เป็นขยะแห้งเบิ่งเขา เขาเปิดน้ำฉีดไว้เพียง เขาเปิดน้ำฉีดไว้เขาย่านเกิดอุบัติเหตุไฟ อัคคีไฟอัคคีภัย ย่านไฟไหม้ เขาย่านไฟไหม้พี่น้อง เบิ่งฝูงนกดูบัดนี้พี่น้อง เบิ่งฝูงนกดูบัดนี้ นกมันก็มาหากินเศษอาหาร พุ่นบนก็บดออก ก็บดอันนั้นออก บดออกมาก็ฉีดคือกันเด้เพราะว่ามันแห้งมันเป็นผงมันเป็น อ่านี่แล้ว บ่แม่นเขาเซาอั่นบดแล้วบ่เขาจั่งค่อยล้างแล้วรึจั่งใดเลย แต่ว่าสายพานมันก็แล่นอยู่เดะ ตัวนี้เป็นเครื่องทำลายเด้พี่น้องนี่เป็นเครื่องบด เป็นเครื่องบดพวกเศษไม้เศษอีหยังนี่นะอืม เศษไม้เศษ พลาสติกเศษอันเนี้ย เห็นบ่กองอันเนี้ย นกนี่มันก็บ่ย้านคนแล้วมันก็มาหากินอยู่นำ กองขยะบ่มีผู้ใดฆ่าผู้ใดตีผู้ใดเฮ็ดอิหยังมันดอกนกก็ได้ บินว่อนอยู่นี่แล้วเป็นฝูงเป็นฝูงเป็นร้อยๆพันๆหมดแหละอยู่ในเนี่ยพี่น้อง คนก็เฮ็ดงานไปนกก็หากินไป ระบบนิเวศ ทุกอาชีพพึ่งพากัน เบิ่งดูมันบดแล้วมันไหลลงมาพี่น้อง มันไหลลงมาน้ำสายพาน มันไหลลงมาน้ำสายพาน คนคนนั่งครับ นั่งเบิ่ง ว่ามันสิติดขัดบันไดว่ามันนอนหลับหรอบ่มันนั่งโคจูอยู่ใน นี่เห็นบ่ เป็นขยะขยะแห้งเขาใส่ถุงต่างหากได้พี่น้อง แต่ละขั้นแต่ละขั้นเอามาเทลง เขาจะห่อย่างดีแหละเขาก็ห่อย่างดีแล้วบ่ให้ กินบ่มีกินมีหยังออกมาดอกพี่น้อง แล้วบัดนี้เขาก็จะ เอาใส่เครื่องทำลายได้บัดนี้ ระบบทำลายของเขา ระบบทำลายของเขา พูนเบิ่งบักนั่นมันนั่งอยู่เทิงอัน บ่เฮ็ดงาน อันนี้ก็ไหลลงลุ่ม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 อยู่พุ่นมาแต่ตรงพุ่นล่ะพี่น้อง มาแต่มาตรงเครื่องตัวนั้นเครื่องปั่นตัวนั้น นี่แหละระบบการทำทำลายขยะประเทศเขา เขาเจ้าเฮ็ดเป็นระบบดีบ่มีกลิ่นเหม็นบ่มีแมงวันพอโตพี่น้อง แมงวันบ่ได้ตอมเลยแหละ ขยะเปียกขยะเน่าเขาก็ มีบ่อ มีบ่อเทมีบ่อทำลายบดอยู่ใต้ บดอยู่ข้าง ข้างใต้อุโมงค์พุ่นเนาะไผสิไปเห็นไผสิไปถือกลิ่นมัน เทลงไปในในท่อในอุโมงค์พุ่น เทลงไปแล้วก็ปิด ปิดประตูไว้บัดนี้ประตูก็เป็นประตูเหล็ก ประตูเหล็กอันนั้นซ้ำ กลิ่นมันก็บ่ได้ออกแล้วบัดนี้พี่น้องก็บดอยู่ข้างล่างบดอยู่ข้างล่างแล้วก็ไหลไปตามไอ้ ระบบสายพานตามท่อเครื่องอันนั้นเขา เนี่ย การทำงานของเขา บ่มีกลิ่นเหม็นดอก บ่มีฮอดแมงวันพอโต เราเบิ่งนกนี่ล่ะมีแต่ตัวอ้วนนกพี่น้อง นกอีหยังนกนกนางนางนวลบ่อันนกหมู่เนี่ยเขาเอิ้นนกนางนวลเด้เนาะที่มันอ่า อยู่น้ำทะเลน่ะแหมหากินปูกินปลาน้ำทะเลแหม อันนี้มันมาอยู่นี่มันได้กินดีบาดนี้มันอยู่น้ำกองขยะนี่มันได้กินดี เนี่ยตัวอ้วน เวลารถเงียบๆมันก็เข้ามาโอ้ยเป็นร้อยๆพันๆโต บินว่อนอยู่นี่แหละพี่น้อง อ่านี่ถ่ายให้เบิ่งมายามใดก็ถ่ายให้เบิ่งละระบบการ ทำลายขยะและเก็บขยะ พี่น้อง เอ้ยนกแม่ บ่ย้านคนซะเลยวะ